สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมาแบ่งปันสูตรและวิธีการชงโอวัลตินภูเขาไฟนะคะ จะมีสูตรแก้ว 16 ออนซ์ และก็สูตรแก้ว 22 ออนซ์ค่ะ เรามาดูส่วนผสมกันเลยนะคะ มีผงโอวัลตินค่ะ นมข้นหวาน นมข้นจืด แล้วก็มีนมสดค่ะ ก่อนที่จะไปรับชมฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ทางนี้จะชงแก้ว 16 ออนซ์นะคะ ส่วนทางนี้จะชงแก้ว 22 ออนซ์ค่ะ อันดับแรกใส่ผงโอวัลตินนะคะ แก้ว 16 ออนซ์ใช้ผงโอวัลติน 2 ช้อนโต๊ะค่ะ 22 ออนซ์ใช้ 3 ช้อนโต๊ะนะคะ ต่อไปเติมน้ำร้อนนะคะ 16 ออนซ์เติมน้ำร้อน 80 ml ค่ะ แก้ว 22 ออนซ์เติมน้ำร้อน 100 ml นะคะ ต่อไปเติมนมข้นหวานค่ะ 16 ออนซ์นมข้นหวาน 30 ml นะคะ แก้ว 22 ออนซ์ 40 ml ค่ะ ต่อไปนมข้นจืดค่ะ 16 ออนซ์นมข้นจืด 30 ml ค่ะ แก้ว 22 ออนซ์นมข้นจืด 40 ml นะคะ สุดท้ายจะเป็นนมสดค่ะ 16 ออนซ์นมสด 20 ml ค่ะ แก้ว 22 ออนซ์นมสด 30 ml นะคะ ต่อไปเราก็จะ top หน้าด้วยผงโอวัลตินนะคะ โอเคค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับโอวัลตินภูเขาไฟของเราค่ะ ถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ